สบายดีดู
สบายดี
สบายดีสบายดีสบายดี
<laughs> สบายดีว่ะ กับทักทายสบายดีและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมิดสุขูสุคน สบายดียามแรงๆทุกคน มื้อ ว่านๆนี้ก็บ่ได้ลงคลิปเลยนะ อยู่กับลูกเมิดมื้อทุกคนเอ้ยบ่ได้ไปหาอยู่หากินพี่เลยยังไปบ่ได้ ยังปลาบ่ได้ทุกคนยังน้อยๆอยู่นะ เดี๋ยวอดเอาทุกคน เฮอลูกเหยื่อแด่ก่อนสะโมจะไป มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดแนวกินแม่ลูกอ่อนคือเก่าทุกคน แม่เพิ่นหากุจิรอเฮอตามเดินนี่นะ มากินลองเบิ่งทุกคนมาซิมเบิ่งนะ กินหลายบ่ได้กินจักหน่อย <laughs> เฮ็ดแนวกินแล้วก็แกงป่าแกงป่าให้เขาแม่พร้อม แดด นึ่งข้าวบ่ทันสุก เดี๋ยวไปหาเครื่องมาแกงป่าเฮ็ดแนวกินกินแลงให้เขาแม่พร้อมนะ เฮ้อแม่เอาลูกเฮ้อทุกคนเอ้ยเพิ่นตื่นกินนมแล้วกินนี่แต่บ่ยอมนอนอีก ก็เลยเฮ้อแม่เพิ่นเอาท่าอุ้มท่านะเพิ่นบ่ได้มักให้ดอกทุกคนเอ้ยเจ้เพิ่นไปให้หายางเลาะลิ้นเพิ่นก็อยู่ สโมสิแกงปลาดุกปลาคอน้อยนี่แหละทุกคนเอ้ย แกง อันนี้กบสโมปิ้งกินได้แล้วเช้านี้ยังสี่โต กบน้อย ตัวใหญ่นะสโมปิ้งกินบ่ละเดี๋ยว ไปเอาผักก่อนทุกคนไปเอาผักอีตู้แล้วก็โฮซีเคอร์มาแกง บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนายามแลงๆ เขียวกุ้มอยู่ทางปูแดดคักแดดแหน่ทุกคนเอ้ย ไปเบิ่งนางลาสโมก่อน
47แล้วนะ
ฮั่น นอนอีกแล้ว สักกะนอนนี่แม่เพิ่นหากระป๋องลงที่นี่ทุกคน เดี๋ยวตื่นบ้านนี้จังอันกินนมแล้วก็เฮาไปนอนตอนแรงเลยนะ อาบน้ำเธอเดียวพ่อ
มาก
นี่
ต้องรอด
เช้าน้อยๆนอนเด้อ
ให้กับเบิ้งโอเค
เดี๋ยว เว้าสิไปเอาพักก่อนว่าซอยข้าวก่อนนะ ข้าวสุกละ ไปซอยข้าวก่อน แกงปลาคอใหญ่ ทำอีทว่าสิแกงตัวน้อยผัดไข่เบิ่งตู้เย็นพันอ้ายเพิ่นเอามาเมื่อวานนี้สมลืมปลาคอตัวใหญ่เติบ ซอยเขาก่อน อยู่เหินอยู่ซ่านทุกคนเอ้ยช่วงนี้นะ ที่จริงนะสาวโมก็ไปได้มาได้แล้วทุกคนเพราะว่า อาการมันก็บ่ได้แม่นว่าทรุดโทรมขนาดนั้นทุกคนเอ้ยสาวโม แข็งแรงอยู่นะบ่แม่นเป็นวินเป็นเวรทุกคน สาวโมบ่ได้วินโหคือเขาได้ทุกคนเอ้ย ออกมาก็ธรรมดา แต่ว่าแม่เพิ่นยังบ่อยากให้ไปทุกคนย้านเป็นวิน ตามดงตามป่า แล้วก็อีนางก็ยังน้อยแน่มันก็ต้องการกินนมแม่ทุกคนเลย มันตื่นมามันก็หิวนมนะ นมมันนมเสริมก็ซื้อไว้อยู่แต่ว่า เฮ้อเป็นยาม เพิ่นน่ะ บ่ยอมนอนนะทุกคน ยามกล่อมเพิ่นนอน เพิ่นจะมักกินนมเต้าอันนั้นแล้วก็ดูดแล้วก็รับเลย เรียบร้อย เอ้า ลูกไอ้หลาลูก โอ้ยเพิ่นบ่ยนอน บ่ยนอนบ่ลูกพี่เด้อเพิ่นหลับอยู่ซะว่าบ่ยนอนพัด หือ
หัวมันเอ้า
หอนกระโดนนะลูก อะตุ้ยจนแดง ตุ้ยตุ้ย ฮ่า ดีแล้วว่าเจ็บตานะ เฮาดีแล้วเด้อวะ เฮาดีแล้วเด้อเบิ่งในแก้มนั่นนะลูก สบายดีแล้ววะ อ๋อน่ะยุ่งกินบนนี้นะแม่พี่เลย
สบายดีลูก
สบายดี
สบายดีสบายดีสบายดี
สบายดีว่ะ
ทำไมค่อยบ่ทันเป็นสบายดีแบบค่อยนั่งนอน
เอาพักก่อนทุกคน พักอีตู้ ใส่แกงป่า ไปยังนี่เดี๋ยวโอ้ย สิเอาหม้อไปค้างก่อน ค้างหม้อต้มน้ำไว้ก่อนนะ แล้วจังโคป่า โคป่ากับบ่หึงเด้อทุกคนแป๊บเดียว เฮ็ดของเขาแม่แล้วจังเฮ็ดของสมูนะของสมูนี่จิรอประมาณ10-20โตนี่แหละทุกคนเอ้ย ไป เฮ็ดแนวอยู่แนวกินทุกคนเอ้ย แนวใส่เขากันนะ มีหมักบวบแล้วก็ปลาทุกคนเอ้ย ป่าเนี่ยตัวนี้น้องไปหาทุกคนน้องสาวสมูนะนะ เก่งขนาดหากินนะ ตัวนี้แหละอ้ายเอามา ปลาคอใหญ่นี่ ตัวใหญ่ หูโปก็รีบอันนี้ปลาเขาซอดทุกคน เพื่อนไปแกล้งเบ็ดนะ ได้ปลาคอใหญ่มาตัวหนึ่ง อันนี้ก็สีแกงใส่น้ำปลาคอน้อยปลาดุกเด้ แล้วก็นี่ตัวนี้อีกน้องไปหามานี่ ไปก้านคูคืนเลยนะ แนวแซ่บ หอยหนุ่ยใหญ่ เฮ็ดน่าเลิกกินทุกคน จังแซ่บ อ้อมนี่ก็สิบ่แซ่บปะเด้อนี่พัดกินบ่ ว้าเด้ ให้มันขายขี้ก่อนแม่ว่ามื้ออื่นแม่สิต้มจ้ำแจ่วแจ่วส้มนะ มาสมูมาเอ็ดโคป่าก่อนเพื่อบ่เฮ็ด เพื่อบ่แม่นการเสียเวลาทุกคนเอ้ยจะน้อยอีนางให้ <laughs> ตัว ปลาคอใหญ่ทุกคนเอ้ย แกงปลาคอใหญ่แล้วก็ตัวนี้เสียดาย มันตัวน้อยตัวใหญ่ปนกัน โมสิแกงใส่กันเลย อุ้ย ตุกละป้าลูกมันก็เอานะอีนางไปหานะ ปลาคอน้อย จัดการทำความสะอาดก่อนทุกคนเอ้ย เห็ดมาอยู่แนวกินก่อน แกงปลาคอเนอ มันเป็นเมือกทุกคนเออปลาคอนี่คันเฮาบ่ล้างใส่เกลือนี่นะ มันเป็นเมือก ล้างหลายๆน้ำ แกงบ่ยากแล้วทุกคน แกงป่า ใส่หมักบวบ อันนี้ป่าน่าจะเป็นป่าปะทุกคน ขวบป่าอีนางป่าน้อยมัน ป่ามันก้านสูคืนนี้แหละ โคน้อยปลาดุกน้อย แกงเป็นโต หายควายเลยพ่อแม่ มันหายควายบนนะ นานนานอยู่ ให้พลา
นอนเลย นอนเลย นอนเจ๊ล่ะ มันรับตุ้มมองเจ๊
อู้ตัวนี้ตัวใหญ่ คันมันสมบูรณ์ถึงใหญ่คักได้ป่านี่นะ นี่เจอป่าเขาเจ้าซอดมัน
กูคนนี้
หูโปก้นรีบ
ป่าเขาชอบตัวเนาะ
ป่าเขาซอด
เออตัวอยู่ตู้เย็นเพิ่มมาแดะเดี๋ยวกระดูกมา
ชิเลอร์ บ่ สำแหละเนื้อเรียบร้อยทุกคนสำแหละสำเดียวกับเนื้อกวางเนื้อฝันทุกคน <laughs> แล้วแล้วนะน้ำกับฟดละสมูสิเอาห้าวไปเสิร์ฟก่อนมันกะสีมืดๆแน่เด้อทุกคนเอ้ย เอาลงเลย ไฟก็มีอยู่แต่มันบ่หุงปานเลยนะ มันบ่มีไฟกองซื่อๆ หมูสีใบอันนั้นก่อนโมเมนใบ ปาดมาโบกทุกคน เฮ็ดกินกะสีฟ้าวๆแด้ทุกคนเอ้ยเดี๋ยวนี้นะเฮ็ดผีเดี๋ยวก็ต้องฟ้าวนะเล่นไปเล่นมา จอบเบิ่งลูกเด้ หูเฮากะแบบ จากคนที่เคยนอนบ่ตื่นนะแบบบ่ฮู้มือไหวหั้นเด้ กลายเป็นคนแบบ ตื่นไวทุกคนได้ยินผีเดี๋ยวน้อยนึงบ่ได้ ตื่น กลายเป็นคนหูซ่องหู เพราะว่าเราตั้งใจฟังอยู่เด้กลางคืนก็ ลุตื่นก็ ได้ยินเสียงน้อยนึงก็ตื่นนะ อันนี้ผักหวาน จนแห้วหมดนะ แม่เอามาแต่บ้านนาปอดทุกคนเลยแม่ยา เอามาเฮ้อตั้งแต่ตอนสมูอยู่กำ แต่ว่าสมูกินน้อยนึง เดี๋ยวมาเซ็ตเสื้อแกงป่าเพื่อเขาแม่ ผักหวานป่า ต้มปลาให้มันสุกจักหน่อยแล้วก็แกงเลยทุกคน ของสมูนี่สิโคจิโร่เอาเฮ็ดกินฟ้าวๆแล้วก็สิอาบน้ำค้ำแล้วก็สิเอาลูกเข้านอนทุกคน อีนางมันนอนตะเว้นอยู่ นอนไว้ดึกๆมันก็ตื่น ตามภาษาของเด็กน้อย นี่แล้วล่ะ ล้างผักล้างมาโบบเรียบร้อยแล้วก็เฮาสิมาใส่จิโร่ของสมูก่อน ซาซ่าอันนั้นนะหม้อเพิ่นหม้อฟดแล้วก็ ปลาสุกแล้วก็ไปแกงปลาใส่จิโร่ปลาไว้ก่อน มา ใส่กันเลยคำเลยนะ คำมาคำมาน้ำก็ยังไม่ได้อาบ เดี๋ยว อีนางได้เดินนึงพอดีจิโร่มันทุกคนเอ้ยสมูสิไปหาคุดนะ หาก็ได้19มื้อแหละมินตาก็ทุกคนเอ้ย มีอันป้าบางคน บ่แม่นป้าอันนั้นเด้อทุกคนบ่แม่นบางคนเด้อป้าของสมูนี่แหละเพิ่นว่า บ่อยากให้ใส่ซื้อมิ่น ให้ใส่ซื้อมิ้นเอาอะเพราะว่าอันมิ่นนะรู้สึกว่าแบบ มันมิ่นมันพี่เลยนะทุกคน เพิ่นว่าให้ใส่ซื้อน้องมิ้น น้องมิ้นตาก็ได้แต่ว่าบ่ให้ใส่ว่าซื้อมิ่นทุกคน ให้ใส่แบบมิ้น น้องมิ้นนะนะ เนาะจักได้เลยนะทุกคนเลย อิงตามผู้เอิ้นนะ บางคนก็เอิ้นมิ่น คนก็เอิ้นมิ้น ผู้แรกคันซันกะคือ ลูกสาวสมูรับผู้แรกจังได้กินข้าวแรงทุกคนเอ้ยเพราะว่าจังน้อยนี่สิเอาเพิ่นเข้านอนนะมันค่ำแล้ว นอนก็นอนยากแน่ทุกคนเอ้ยมันฮ้อนนะให้เปิดพัดลมอยู่ทางนอกเอาคันบ่เปิดอุ้ยนอนบ่ได้ ฮ้อนคักฮ้อนแน่ อากาศอบอ้าวขนาด เรียบร้อยทุกคน ค้ำพอดี ไปแกงปลาบัดนี้ แกงปลาสุกโคจิโร่ก็เรียบร้อย จิโร่สมุกอะพอได้กินแม่เพิ่นคูดเธอ ฟดแล้วเฮาก็เอาอันนี้ลง เอาผักกลับมาโบกนี้ลงไป อันนี้คือใบแมงลักทุกคนผักอีตู้ บ้านสมุเอิญผักอีตู้ ลายหูลายตาได้ยังน้อยเด้อกองกันได้ทุกคนเอ้ย แวบไปแวบมา แกงป่าก็ง่ายๆ ใส่มะเขือลงไปมะเขือที่สมุตำไว้ นี่ แค่นี้ทุกคนเอ้ย ใส่ปลาแดะแล้วก็แล้ว มาเปิดเบิ่งก่อน สุกแล้วบ่ ทุกคนเอ้ย แต่แซ่บนะเดี๋ยวสิเฮ้อแม่มาซิม ปรุงไว้ก่อนสโมปรุงปลาไว้แล้วก็เฮ้อแม่มาซิมตื้มเอาสโมสิโคจิรอก่อน ตับเจียว ใส่จะเอิงน้อยสโมนี่ ปรุงก่อนบัดนี้ โคจิรอต่อ ตอนโคจิโร่สมุกบ่ได้ถ่ายเบิ่งซ้ำทุกคน เพราะว่าอันนั้นนะฟ้าวไปอาบน้ำยันนั่นอีลาตื่น ในบ่แม่นสิเอาอีลาเข้านอนเว้าผิดเว้าพลาดทุกคนเลยสิมาตักแกงป่าก่อนมานี่ แกงป่าใส่มะโบก หอมๆใส่ผักหวานนำ ปลาดุกแด่ ปลาคอนี่ ตอนปลาคอเน้นๆทุกคนเอ้ย แกงให้เขาแม่กินเขาอ้ายกินนะ ส่วนของสมูเลยโคจิโร่ กับแจ่วเด้หน่อไม้ต้มเด้หน่อไม้ต้มนี่หาดบ่ได้ทุกคนเลย เฮ้ย
ที่เดียว
พี่ล่ะ ไป
ไปมีไหมเนี่ย
เตรียมมันกินไว้แล้วแล้วก็ไปเอา ลูกสาวนอนก่อน มามาทุกคนกินข้าวนำกัน แกงป่าแล้วก็โคจิโร่เด้หน่อไม้ต้มเด้นี่จะเอิงน้อยมีสองอันแจ่วของแม่ของเฮานี่ ไป นั่งน้อยๆนั่งกินนม กินนมเต้า
เข้าเลยนั่งเด้อ
นอนมาเด้อล่ากินข้าวนะแม่ ไปกินข้าวนำกันทุกคนนะ กว่าสีแล้ว นั่งมานั่งข้างพี่ก็ได้ นั่งกันบ่ กินข้าวทุกคนอ่ะ นั่งที่รอกินเด้อ
น่าจะโตห้องปเช้า
ไม่นับเลย ลองกินบ้างทุกคนแจ่วเฮาเพชรลึก
ข้าวมา
กินบ้างกี่รอ
แยกมากินกันเนาะ
แซ่บมัน
ทำเจ้า
กินแล้วนะกี่รอล่ะ มาเกินชิปโตก็อิ่ม จำบันเพชรไปเลย
จี้เหรอ
ฮะ จี้อะไร
เอาเลย เลือกไปได้ตัวเลย
เอาแดกผาแดงนะ อะไรอุ้งนั่น
อ๋อเรื่องป่าเรื่องวัดอะแรกหาตะก้านเลย
อืม
ไม่ไป เช็คน่ะ ป่าเรื่องจะบ้าจะพกว่ะ ก็ค่อยเดินก้าวป่าลงต้อลงลี คิดเบ็ดอยู่ห้องก็ได้ป่าวิ่ง ดูป่า
บ่ใหญ่ได้กัน นั่นบ่มือ